โอ้
นี่เครื่องไม่โดนตีได้ลง
ไม่แล้ว
บอกก่อนบอกก่อนบอกก่อน
เดี๋ยวเขาจะการเลยเดี๋ยวไป
เอา ไกลไกลกันเลย
วับ ที่พูดแต่ได้ได้ใจ
เจ็ด โอ้เก้ามาเดี๋ยว
แปดแปดแปด
เก้า
แปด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 
เอานับเลยมันเดี๋ยวบัวมัน ฮะนี่
เดี๋ยวมาได้เหมือนกัน เอา สุดๆได้
ลง ลง
เอา
โอ้ได้เลย
ไม่อยากจะคิด
ว้า
สาม
เม็ดอยู่ตกลง เอา สุดๆเอา เนี่ย รวยเต็มเฟรนกับ
ต้องอันนี้มาลงมุมไปแล้ว
กาวกับเรียกมันโรคกันได้จริงกันเลย
ไม่น่าปล่อยเลยมาถึงเลียวนี่จริง
หนึ่งสาม
เหลือมุมเหลือมุมเลยโยนตัววิ่งมือเช็ดเช็ดลาวเรียบร้อยแล้ว
ได้แล้วที่ร่องเราหนาแล้ว
สองสาม
ดับตัวดับตัว
ไอ้เหี้ย
มานี่ไปดู
สี่สอง
เขียนก็เลยเอาไอ้ตกลง
วันนี้เด้อเอกเขาลบ
วันนี้มาทุกวัน
เอา
ไปไปเอาได้ตรงนี้วับ
เดี๋ยวจังกัน
สามสี่
โดนอุ้ม ไม่อยากจะคิด โดน
อ้วนอ้วน
สี่สี่
โดนเด้งเลยมัน
โอ้ไป
เรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วมันกดดันตัวเองเลยบนนี้ไปตัวเอง
ห้าสี่
ที่ทำถูว่าจะไหนแล้ว
โดนเจ็บเต้นเป้นู้ได้ลาวเฮ้ย
ได้โอ้
เฮ้ย
ได้ได้กัน
โอ้โหรับแต้มแล้วนี่สิจริง
ห้าเก้า
บายบาย
หกห้าเด็กก็เรียกยิงกันจัง
โดน
เอาได้ดีกัน
เอาลอกคนเลยล่ะ
เฮ้ยทำได้ลงไป มาที่กัน ไม่อยากจะคิด
โอ้ยโอ้อย่างอู้
ออกคะแนนกับ
มาลงมัน
ไอ้ยะ
เจ็ดห้า
อุ้มเลยไปไกลแล้วดู
โอ้โห
แล้วออกแล้วนี่
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นห้า
ทำเลยทำเลย นี่ดูนี่
มาแล้ว
ไอ้ยะ
6-8 อ่ะ คนเลียอีกไกลคนเลีย
ได้ครับ แย่ แย่
มาแล้ว มาแล้ว เรียบ
ร้อย
เก้าอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เก้าอ่ะ
เดี๋ยว 8 มา นี่ โดน โดน
เก้า เก้า
เก้า
เออ นั่นแหละ มึนบอลเรา ลูกนี้น่านับไหม
สองแต้ม
โอ้ย มึน
เอาละ ไม่ให้
มันไม่เป็น ไม่ใช่หน้าตีก็คนเล่น
ไม่ เรามั่งท่วงเต็มเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกัน
ไอ้ลูก
เอา ไม่ปื้อ ไม่ปื้อ
จะได้ตรง จะได้ตรง
เราสนุกแล้ว
เอาเก้า เอาเก้า เอา
โดน มาแล้ว
มาแล้ว อย่า ตุ๊ด ตุ๊ด ตุ๊ด
ไม่มีปัญหาครับ ได้เว้ยดู
เอา 7-9 เอา
มึงอย่าบอกว่าลูกแรกแต่พี่ตุน โดนแค่นี้เลย
ไอ้ยา
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ยืนเลยอย่างเดียวเลย แต่ไม่ไปตุ๊ก
เอา 8-9 เอา
เดี๋ยว ไป
หล่นแล้วเหรอ หยิบได้เลย
โดน โดน โดน
สุดเบ็ด
จะโต๊ะ
ไปแล้ว
เอาออกแล้ว
อ่ะ แย่แล้ว
เอาเลย
โอ้ มัด โดนแล้ว มา มา เดจนเปิด เอ๊ะ แต่ว่าแต่ยิ้มเลยนะไม่เข้า เราไปเต้น
จะได้เลยวะ
เตะไปก่อนนะว่ามันมือ
เอากันดูเนาะ
เดียว หรือว่าจะโต๊ะอยู่
เอ็นเอ็นเอ็นผมจะโต๊ะกันจะโยเดี๋ยว
ผมไม่เลย
ดูเนาะ มาแล้ว มาแล้ว
ไป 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 วันนี้ลูกหมาโก้เลย ไปโรมนี่ ไปแล้ว
โดน
โอ้ยแล้ว อย่าล่นมานะ
ก็อีจะตั้งฐาน นับตังค์อะไรเลย
โต๊ดไม่พอ ต้องไปนั่งกัน
ตามเร็ว
ตามจุ่ม
โอ้
เออ แต่ว่าก็ได้มือ
นี่ถ้าไม่ได้กินหลายเรียบร้อยเลย ไม่ต้องไปรับนั่งได้แล้ว
ไปนั่งหมดเลย
มาแล้ว มาแล้ว อ้าว
เฮ้ย จ้องคะแนนมา
ลองกันกัน
จ้องคะแนนที่เล่นกันลูก เฮ้ย เอา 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 เอา
ไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนี้เว้ยเรา
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน นี่ยังล้ำมืออยู่ด้วย
โอ้ นี่จะสิ้นนานเลย
ฮะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา
ตึกตาที่มีโจ้
เจอเรากันมานี่แหละ
ว่าไปแล้วมาตอนนี้
เจอเรากัน